ไปแพร ไปเล่นโรงเรียนนำกันบ่
บ่ไปดอก แม่สิล้างถ้วย เลี้ยงควาย เฮ็ดการบ้านอยู่เฮือน
ไปแพร ปะปะ ไป ไปก่อนเด้อ Let's go!
เฮ็ดการบ้านหรือยัง
ยัง เดี๋ยวจั่งไปเฮ็ดมื้ออื่น
ดีมากลูก คนเฮาต้องมีความรับผิดชอบ พ่อดีใจที่ว่าซอยเวียกซอยงานพ่อซอยงานแม่ เฮ็ดอิหยังทีหลังบ่ต้องมีคำว่าเดี๋ยว
ทิมเป็นหยัง
เฮ็ดการบ้าน เฮาบ่ได้เฮ็ดมื้อคืน เฮาเมื่อย ซอยเฮาแหน่ ซอยเฮาแหน่
โอเค ได้ เดี๋ยวเฮาสิซอย ต่อไปนี้ห้ามมีคำว่าเดี๋ยว ให้เฮ็ดการบ้านแล้วก่อนจั่งไปเล่น
ขอบคุณ
ทำดีไม่ต้องเดี๋ยว